สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการสยามฟรีสไตล์นะคะรายการนี้มีดีกว่าพาเที่ยวค่ะพบกับน้องนอนนิวอีกแล้วนะคะวันนี้นิวค่ะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีจันทบุรีที่นี่มีความน่าสนใจก็เพราะว่ามีการเก็บรวบรวมเกี่ยวกับวัตถุโบราณนะคะที่ค้นพบจากการอับปางของเรือเดินสมุทรในสมัยก่อนเนี่ยมารวบรวมที่นี่ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าพาณิชย์นาวีดังนั้นวัตถุโบราณส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับการค้าขายที่ต้องใช้เรือเดินสมุทรในการค้าขายข้ามประเทศค่ะมีความน่าสนใจยังไงติดตามกันนิวได้ที่พิพิธภัณฑ์พาณิชย์นาวีแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็มาอยู่กับคุณชีวรัตน์เชื่อดีหรือว่าคุณแอนค่ะซึ่งเป็นวิทยากรประจำพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีจันทบุรีค่ะคุณแอนคะก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมที่นี่เนี่ยเขาก็อยากทราบว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะคุณแอน
ภายในพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมี2เรื่องหลักๆนะคะเรื่องหนึ่งก็คือเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับการค้าขายทางเรือในสมัยโบราณนะคะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเมืองจันทบุรีค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่สิ่งที่ได้รับไป2อย่างก็คือเกี่ยวกับการค้าขายทางเรือสมัยโบราณคุณผู้ชมคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งความเป็นมาแล้วก็ประวัติศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ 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 ค่ะ
ฟังแค่นี้นะคะก็น่าสนใจแล้วมีความสนใจแล้วก็มีจุดไฮไลท์อะไรยังไงตรงไหนเดี๋ยวให้คุณแอนเนี่ยเป็นคนพานิวกับคุณผู้ชมไปกันเลยค่ะคุณแอนค่ะเชิญเลยค่ะ คุณแอนคะห้องแรกเนี่ยที่คุณแอนพานิวเข้ามาเนี่ยเห็นว่ามีเรือลำเบ้อเร่อเลยอะทำไมเขาถึงชูว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คะคุณแอน
ก็เรือลำนี้นะคะเป็นการจัดแสดงที่มีเพียงแห่งเดียวเรียกว่ามีที่เดียวในประเทศไทยก็ว่าได้อะค่ะก็คือจะเป็นการจำลองเรือที่มีขนาดเท่าของจริงนะคะมาให้ชม
ค่ะ อืม
แล้วก็ภายในก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับการค้าขายทางเรือในสมัยโบราณนะคะ
โอ้คุณผู้ชมคะถ้าเกิดมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยจะได้สัมผัสกับการเดินเรือแล้วก็ขนาดของเรือที่เป็นเรือจริงๆนะคะขนาดเท่าของจริงเลยกับการค้าขายที่ว่าใช้การเดินเรือในสมัยก่อนเนี่ยแต่ว่าอย่างที่คุณแอนบอกค่ะว่าภายในเนี่ยจะมีการจัดแสดงเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆนะคะที่ใช้ในการเดินเรือในสมัยนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวให้คุณแอนเป็นคนพานิวแล้วก็คุณผู้ชมเข้าไปเลยค่ะคุณแอนเชิญเลยค่ะ โอ้คุณแอนคะเห็นที่อยู่ในตู้แสดงตรงนี้ค่ะเป็นพวกเหมือนคล้ายๆเป็น หม้อดินเผาส่วนมากนี่คือเป็นของจริงๆที่เราเก็บกู้ขึ้นมาเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะเป็นของที่เราเก็บกู้ขึ้นมาจากในทะเลได้ทั้งหมดนะคะ
อืม อืมก็คือเป็นลักษณะนี้ก็คือเป็นสินค้าที่เขาจะนำลงเรือแล้วก็ไปขายยังต่างประเทศใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็จะดูจากการจัดแสดงด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่การจัดแสดงการจัดวางค่ะเวลาที่เราพบในแหล่งเรือจมนะคะก็คือถ้ามีปริมาณมากๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นสินค้าแต่ว่าบางชิ้นที่มีไม่กี่ชิ้นอาจจะเป็นของใช้ในเรือค่ะ
อ๋อถ้าเกิดอย่างนี้วางเรียงกันอย่างนี้ก็คือเป็นสินค้าแน่นอนเป็นจำนวนเยอะแล้วส่วนมากในนิวขอถามเป็นความรู้นิดนึงว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเทศที่ถือว่าเป็นลูกค้าหลักๆของประเทศไทยที่นำสินค้าไปส่งออกสมัยนั้นเนี่ยเป็นส่วนมากเป็นประเทศอะไรคะ
ก็ส่วนใหญ่ที่ไปค้าขายก็จะเป็นประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นอ๋อเอ๊ะแต่นิวคิดว่าประเทศจีนเนี่ยที่จริงเขาก็มีขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับพวกเครื่องปั้นต่างๆทำไมเราถึง
ค่ะ ก็จะมี
ส่งเขาออก
ช่วงที่เป็นโอกาสให้เราสามารถส่งออกได้ก็คือว่า
ค่ะ
ภายในประเทศจีนเนี่ยเขาเกิดปัญหาภายในของเขาเองอะค่ะที่ไม่สามารถผลิตสินค้าพวกนี้ออกมาได้แล้วก็เป็นโอกาสให้ทางประเทศไทยเนี่ยสามารถจะนำสินค้าตัวนี้ไปขายได้ค่ะ
อืม อืมแต่ก็คือว่าไม่ใช่มีเฉพาะพวกเครื่องปั้นดินเผาอย่างเดียวยังมีสินค้าอื่นๆที่นำไปขายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็มีสินค้าประเภทอื่นด้วยค่ะ
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะภายในตัวเรือที่มีการจัดแสดงไว้นะคะไม่ได้มีแค่ช่วงแค่เป็นเครื่องปั้นดินเผาอย่างเดียวเดี๋ยวให้คุณแอนพาไปดูทีละส่วนดีกว่าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวกับคุณแอนเนี่ยก็พาคุณผู้ชมมาอยู่บนเรือสำเภาที่มีขนาดเท่าของจริงค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงไม่เคยมีโอกาสได้ขึ้นมาสัมผัสแน่นอนแต่ที่นี่ค่ะพิพิธภัณฑ์พาณิชย์นาวีแห่งนี้สามารถให้คุณผู้ชมเนี่ยขึ้นมาสัมผัสกันได้ซึ่งขึ้นมาบนเรือแล้วคุณแอนเห็นว่าใหญ่โตมากแล้วก็มีหลายๆส่วนมากแล้วก็มีการจำลองนะคะท่าทางของบุคคลต่างๆที่เคยอยู่บนเรือเนี่ยอยากให้คุณแอนเนี่ยช่วยบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะว่าแต่ละคนทำหน้าที่แล้วก็ทำตำแหน่งอะไรบ้างอะคะคุณแอน
ค่ะเริ่มจากเหมือนคนที่เป็นเหมือนหัวหน้านะคะแต่จริงๆเขาก็คือผู้จัดการด้านนู้นนะคะ
ค่ะ
เราเขามีตำแหน่งว่าจุ้นจูนะคะก็คือเป็นผู้จัดการเรือก็จะเป็นคนที่คอยดูแลสินค้าภายในเรือทั้งหมดนะคะเป็นคนที่คอยจัดการ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถัดมาด้านนู้นนะคะจะเป็นจุมโพจุมโพเนี่ยจะเป็น
จุมโพ
คนที่คอยทำอาหารให้กับลูกเรือคนในเรือได้รับประทานกันนะคะ
อืมเป็นเสบียงคลังเสบียงของลูกเรือนั่นเองนะ
ค่ะ เป็นพ่อครัวเป็นเชฟนะคะแล้วก็
อ่า ค่ะ
ด้านนี้นะคะจะเป็น กุลีตำแหน่งที่เราเรียกเขาอะค่ะก็คือกุลีก็จะเป็นคนที่คอยแบกหามสินค้าก็คือลำเลียงสินค้าขึ้นเรือลงเรือจัดเรียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเรียกเขาว่าอาปันอาปันก็จะมีหน้าที่ที่ดูแลเสากระโดงเรือนะคะคอยชักใบเรือนะคะต่างๆค่ะ
อืม อ๋อนี่ก็สำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งเลยนะคะ
แล้วก็ด้านหลังสุดท้ายเรือนะคะก็จะมีไตหรือว่าไต้กง
อืมอันนี้จะคุ้นเคย
อันนี้เหมือนเราจะเคยได้ยินบ่อยๆแต่ว่าที่เรือสำเภาเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ก็คือ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับหางเสือเรือก็คือคอยบังคับหางเสือเรือค่ะ
ทิศทางอืม
แล้วก็ด้านหน้านะคะหัวเรือ ก็จะมีคนที่คอยดูแลเกี่ยวกับสมอเรือทอดสมอถอนสมอ
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าตามตำแหน่งก็จะมีเท่านี้นะคะ
อืมก็คือว่าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยก็จะมีตำแหน่งแล้วก็หน้าที่รับผิดชอบแตกต่างกันนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากที่จะเข้ามาสัมผัสนะคะวิถีเรียกว่าวิถีชีวิตก็ได้สำหรับการเดินเรือในสมัยโบราณ
อ่า ค่ะจะ ค่ะ
สัมผัสกับเรือสำเภาที่มีขนาดเท่าของจริงนะคะแล้วก็มาดูว่าหน้าที่ตำแหน่งต่างๆของคนที่เขาอยู่บนเรือเนี่ยทำอะไรกันบ้างแล้วก็เรือเนี่ยมีความสวยงามแค่ไหนสามารถมาดูได้ค่ะที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีจันทบุรีซึ่งที่นี่ก็มีความน่าสนใจ แต่ว่าไม่ได้มีแค่บนเรือแล้วก็การจำลองเรือสำเภาขนาดเท่าของจริงแค่เพียงอย่างเดียว อย่างที่คุณแอนได้บอกไปตั้งแต่ตอนแรก ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังมีการจำลองถึงประวัติศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรีที่น่าสนใจด้วย
ค่ะ
มีความน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามคุณแอนไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาพูดถึงนะคะอีกหนึ่งส่วนสำคัญค่ะสำหรับงานโบราณคดีนั่นก็คือวิธีการต่างๆเกี่ยวกับการทำโบราณคดีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะศึกษาถึงวัตถุโบราณต่างๆในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เดี๋ยวยังไงให้คุณแอนเนี่ยเป็นคนเล่าถึงว่าขั้นตอนต่างๆมันเป็นยังไงบ้างคะคุณแอนกับงานตรงนี้
ค่ะจากเมื่อสักครู่นะคะที่เราเห็น โบราณวัตถุต่างๆนะคะก็เป็นผลงานเป็นจากการทำงานของนักโบราณคดีใต้น้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเห็นด้านล่างนะคะก็คือ การทำงานโบราณคดีใต้น้ำเนี่ยมันจะมีความยากเพราะว่าทุกอย่างจะต้องทำเหมือนกับงานโบราณคดีที่ทำบนบกแต่ว่าจะต้องลงไปทำใต้น้ำความสามารถพิเศษที่จะต้องมีเพิ่มขึ้นมาก็คือการดำน้ำ
อืม ค่ะ อื
ก็ต้องสามารถดำน้ำได้
ม
เพราะว่าการที่เวลาที่เราพบแหล่งเรือจมอะค่ะแล้วเราจะลงไปเก็บไม่ใช่ว่าเราลงไปแล้วก็เจอของเก็บขึ้นมาได้ก่อนที่เราจะเก็บกู้โบราณวัตถุเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องมีการสำรวจแล้วก็วางผัง
ค่ะ
แล้วก็เก็บบันทึกรายละเอียดทุกอย่างนะคะทั้ง
อืม
การวาดรูปหรือว่าถ่ายภาพประกอบก่อนที่จะเก็บกู้สิ่งของขึ้นมาก็คือจะต้องทำเก็บรายละเอียดทุกอย่างอย่างละเอียดนะคะแล้วก็ถึงดำเนินการเก็บขึ้นมาได้
อืม อืมค่ะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับนักโบราณคดีใต้น้ำเพราะว่าการที่มีขั้นตอนที่ยากอย่างนี้ค่ะทำให้สิ่งของหรือว่าวัตถุโบราณต่างๆที่มีการจัดแสดงเนี่ยยิ่งมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะเดี๋ยวยังไงเราให้คุณแอนเนี่ยพาไปดูในส่วนต่างๆต่อไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแอนคะอย่างตรงส่วนจัดแสดงตรงนี้ค่ะคุณแอนเห็นบอกว่ามีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเพราะอะไรคะคุณแอน
ที่นี่นะคะตอนที่จัดสร้างพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็คือ อยากมีความต้องการที่จะให้ประชาชนหรือบุคคลทั่วไปที่สนใจนะคะก็
ค่ะ
สามารถจะชมห้องคลังการจัดเก็บลักษณะของห้องคลังนะคะก็คือสามารถชมได้จากภายนอกค่ะ
ค่ะ
เป็นแห่งเดียว
อืม
ที่มีในประเทศไทย
คือโดยปกติแล้วนะที่อื่นเนี่ยเขาก็จะติดเป็นที่ทึบหมดเลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าห้องคลังก็จะต้องมีความสำคัญในการเก็บรักษาของอะค่ะก็อาจจะปิดทึบแต่ว่าที่นี่ก็คืออยากจะให้ประชาชนที่สนใจอะค่ะสามารถศึกษาได้ในเบื้องต้นก็คือสามารถชม
อืม อืม
จากภายนอกได้
อืมค่ะก็อย่างที่ว่าค่ะคุณผู้ชมคะว่าพวกวัตถุโบราณต่างๆบางทีมันเขาเรียกว่ามันอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมหรือว่าอะไรต่างๆบางทีเข้ามาจะ
ค่ะ ค่ะ
คือส่วนใหญ่อะเขาจะไม่เปิดให้มันเห็นอย่างนี้หรอก
ค่ะใช่ค่ะ
ปิดทึบมากกว่าใช่ไหมคะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยด้วยแล้วก็
อืม
การรักษาอุณหภูมิหรือแสงอย่างนี้ก็จะต้องมีการรักษาอุณหภูมิภายในห้องหรือว่าควบคุมเรื่องแสงเพื่อที่จะอนุรักษ์แล้วก็ดูแล โบราณวัตถุอะค่ะ
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะมาที่นี่นะคะได้ความรู้แล้วก็ได้สัมผัสกับวัตถุโบราณที่ว่าสวยงามมากเลยค่ะอย่างห้องนี้เนี่ย น้อยที่ค่ะที่จะเปิดให้ชมอย่างนี้แต่ที่นี่สามารถเปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นผ่านกระจกได้อย่างแน่นอนค่ะคุณแอนคะในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ตอนแรกบอกไว้ก็คือว่าในส่วนของประวัติศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรีมีความน่าสนใจมากเลยค่ะนิวก็สนใจเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็สนใจยังไงเดี๋ยวให้คุณแอนเนี่ยพาเราไปเที่ยวชมค่ะ
ค่ะ
I need another story, something to get off my chest. My life gets kinda boring. Need something that I can confess. Till on my sleeves I stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink, so tell me what you want to hear. Something that'll light those ears. I'm sick of all the insincere, so I'm gonna give all my secrets away. This time, don't need another perfect line.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวกับคุณแอนเนี่ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ในห้องของดีเมืองจันทร์ค่ะซึ่งเป็นห้องที่จัดแสดงเกี่ยวกับของดีต่างๆภายในเมืองจันทบุรีภายในพิพิธภัณฑ์พานิชนาวีแห่งนี้ค่ะคุณแอนคะพูดถึงของดีเมืองจันทร์แล้วเนี่ยห้องนี้จัดแสดงอะไรบ้างคะคุณแอน
ค่ะห้องนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของดีเมืองจันทร์ต่างๆนะคะที่นำมาจัดแสดงให้ได้ชมกัน
ค่ะ
อย่างที่ขึ้นชื่อที่ทุกท่านอาจจะเคยได้ชิมกันบ้างก็คือเรื่องของผลไม้
ค่ะ
ทุเรียนนะคะแล้วก็มังคุดค่ะ
เงาะอ่า ค่ะ
เป็นราชาราชินีของผลไม้ซึ่งที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็สามารถจะปลูกได้จำนวนมากแล้วก็มีรสชาติอร่อยนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
นอกจากนี้ตรงนี้นะคะที่เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์พาณิชย์นาวีที่เราเรียกว่าค่ายเนินวงเนี่ยก็จะมีผลไม้ชนิดหนึ่งก็คือสละเรียกว่าสละพันเนินวงที่นี่นะคะก็เป็นที่ที่
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นแหล่งรวมของสวนสละนะคะที่
ค่ะ
ปลูกสละพันเนินวงนี้นะคะซึ่งก็จะมีรสชาติอร่อยมีรส เปรี้ยวๆอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ภายในห้องนี้ก็ยังมีการจัดแสดงก็คือเมืองจันทร์เนี่ยก็ขึ้นชื่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอัญมณี
ค่ะ
ก็ ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการที่ทำเหมืองมีการขุดทำเหมืองแร่ก็จะมีอัญมณีอย่างตรงนี้อีกเหมือนกันค่ะเรียกว่าอยู่ในส่วนของตำบลบางกะจะหรือบ้านบางกะจะ
ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยก็จะมีการขุดพบก็คือเป็นพลอยเรียกว่าเขียวส่อง
อืมเขียวสอง
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือพบได้น้อยมากแล้วก็ไม่มีการทำเหมืองแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นชาวชองซึ่งเป็นคนพื้นเมือง
อืม
อยู่ในเขตทางภาคตะวันออกแต่ว่าที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็ตอนนี้เขาจะอาศัยปัจจุบันนะคะจะอาศัยอยู่ที่อำเภอมะขามแล้วก็อำเภอเขาคิชกูฏก็มีจำนวนประมาณ
ค่ะ
6,000 คนซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยแต่ดั้งเดิมเขาก็จะมีการ ประกอบอาชีพหรือดำรงชีวิตด้วยการหาของป่าล่าสัตว์นะคะแล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยที่บอกว่าอยู่ในอำเภอมะขามเขาคิชกูฏซึ่งเขาก็จะมีการใช้ชีวิตประจำวันที่เหมือนเราอะค่ะก็คือเป็นชาวบ้านปกติแล้วแล้วก็
อืม
ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยเขาจะมีการมีภาษาพูดเป็นของตัวเองแต่ว่าไม่มีภาษาเขียนนะคะก็จะเป็นภาษาพูดที่อยู่ในกลุ่มของคล้ายๆกับภาษาเขมรนะคะ
อ๋อใช้ภาษา อืมค่ะ
ตอนนี้เขาก็มีการอนุรักษ์ภาษาโดยที่วัดในท้องถิ่นนะคะในตัวพื้นที่ก็จะมีการที่
อืม
นำเด็กๆลูกหลานนะคะก็คือสอนภาษาชองให้กับเด็กๆเพื่อเป็นการอนุรักษ์ภาษาไว้
อืม อ๋อค่ะคุณผู้ชมคะภายในห้องนี้นะคะอย่างที่คุณแอนบอกไปเราสามารถมาเรียนรู้เกี่ยวกับชนพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงนั่นก็คือของดีต่างๆของจังหวัดจันทบุรีไม่ว่าจะเป็นผลไม้เอ่ยพลอยเอ่ยเสือเอ่ยหรือว่าสิ่งต่างๆที่มีความสำคัญดังคำขวัญของจังหวัดจันทบุรีที่ว่านะคะน้ำตกลือเลื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันดีอัญมณีมากเหลือเสือจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรีค่ะ ค่ะคุณแอนคะเห็นว่ายังมีอีกหนึ่งห้องที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันห้องต่อไปที่จะพาคุณผู้ชมไปชมเนี่ยเป็นห้องเกี่ยวกับอะไรคะคุณแอน
เป็นชื่อห้องว่าห้องบุคคลสำคัญค่ะก็คือจะเป็นการจำลองเหตุการณ์สำคัญในช่วงสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะที่มาตั้งทัพอยู่ที่นี่แล้วก็
ค่ะ
ไปกอบกู้เอกราชได้นะคะ
ค่ะเป็นไงคะคุณผู้ชมน่าสนใจมากค่ะยังไงติดตามกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นห้องสุดท้ายที่สำหรับจัดแสดงเกี่ยวกับความเป็นมาต่างๆของจังหวัดจันทบุรีชื่อห้องว่าชื่อห้องบุคคลสำคัญค่ะที่ห้องแห่งนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลท่านใดคะคุณแอน
ห้องนี้นะคะก็เป็นการจำลองนะคะเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะในตอนที่ช่วงนั้นที่ท่านยกทัพมานะคะแล้วก็สามารถบุกเข้ายึดเมืองจันทร์ได้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ รวบรวมกำลังพลนะคะทหารอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ต่อเรือรบซึ่งมีจำนวนประมาณ100 ลำร้อยลำเศษนะคะก็
ค่ะ
แล้วก็ หลังจากที่รวบรวมอาวุธยุทโธปกรณ์ทหารได้เพียงพอแล้ว ท่านก็ได้ยกทัพนะคะที่ ไปกอบกู้เอกราชนะคะ โดยการยกทัพทางเรือนะคะ ผ่านไปทาง กรุงศรีอยุธยานะคะ เพื่อ กอบกู้เอกราช แล้วก็ในที่สุดก็สามารถทำได้สำเร็จ
อืมค่ะก็คือความสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกับเมืองจันทบุรีนั่นก็คือเป็นสถานที่ที่ไว้รวบรวมไพร่พลนะคะกำลังคนต่างๆเพื่อที่จะรวบรวมไปเพื่อใช้ในการกอบกู้นะคะประเทศไทยให้รอดพ้นจากพม่านั่นเองนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของห้องบุคคลสำคัญภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพานิชนาวีจันทบุรีแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสถานที่แห่งนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถจะมาท่องเที่ยวกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพามาได้ความรู้ความสวยงามแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทยแล้วก็อย่างยิ่งในจังหวัดจันทบุรีด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการสยามฟรีสไตล์เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณแอนมากเลยที่พานิวแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาท่องเที่ยวภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีแห่งนี้ขอบคุณมากค่ะคุณแอน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะกับช่วงหน้านะคะติดตามชมกันได้กับรายการสยามฟรีสไตล์มีร้านอะไรอร่อยๆรอคุณผู้ชมอยู่ช่วงหน้าติดตามชมกันได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็พาคุณผู้ชมนะคะมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่สูตรโบราณลุงจูค่ะอันนี้ข้างๆนิวนะคะก็คือลุงจูสวัสดีค่ะลุงจู
ร้านลุงจู ได้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะลุงจูคะร้านลุงจูเนี่ยมีความพิเศษจากร้านอื่นตรงไหนคะ
ก็ ตรงที่ใส่ไข่
อืมใส่ไข่ใช่คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าตอนแรกนิวก็มองเอ๊ะมันแตกต่างตรงไหนมันมีไข่นะคะเป็นลักษณะเหมือนไข่ลวกนะคะอยู่ในชามนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ ครับ แล้วก็มีพวกกุ้งทอดอะไรเงี้ย
อ๋อมีเครื่องที่เป็นกุ้งทอดด้วยนะคะ
ครับครับ
แล้วเห็นบอกว่า
อืม
สูตรที่ว่าใส่ไข่เนี่ยที่จริงว่าไม่ได้มีตั้งแต่เริ่ม
ไม่ไม่มีอะ
ค่ะ
ไม่มีอะไม่มี
แล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะคุณจู
มันเกิดขึ้นมาได้ต่อคนที่แขกที่มากินลูกค้าที่มากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เขาบอกเขาขายอะเขาก็ ทอดแล้ว ก็กินแล้วต้มก็กินแล้วไหนลองมาใส่ก๋วยเตี๋ยวลองดูที
อ๋อ
มันจะ อร่อยเปล่า
<laughs>
จะกินได้เปล่า
ค่ะ
บอกว่าเอามาเลยเดี๋ยวลวกให้
ค่ะ
แล้วตั้งนั้นมานะ เราลวกง่ายเขากินดูเขาถามว่าเป็นไงเขาว่า
ค่ะ
ใช้ได้
อ๋อ
ก็เลยติดกันมาตั้งนั้น
อ๋อนี่ก็คือความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ร้านลุงจู
อืม ใช่ความเป็นมา
นะคะ ก็คือได้มาจากที่ว่าลูกค้า
ไม่ใช่มาต้นกำเนิดมันมาจากเพราะลูกค้าที่มากินเนี่ยนะ
อ๋อ นะคะ เคย
อืม
อยากลองว่าเอ้ยถ้าเกิดเอาไข่มาใส่ก๋วยเตี๋ยวจะเป็นยังไง
เขา ใช่เขามาพูดว่า เขาอยู่ที่บ้านนะเขาก็ต้มก็ต้มกินแล้ว
อืม
ทอดก็ทอดกินแล้ว แต่อยากจะลองมาใส่ก๋วยเตี๋ยวดูมันจะกินได้เปล่าว่าบอกว่ามาเลยเดี๋ยวลวกให้
อื ม ค่ะ
แล้ว
ถูกใจกันเลย
อ่ากินกันไปนี่ก็ติดใจ
เป็นที่ถูกใจกันเลย นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะความการันตีความอร่อยนะคะ
อืม อืม
ร้านลุงจูเนี่ยก็คือ
อืม
ตั้งร้านมาร่วม50กว่าปีแล้วด้วย
66
50-60 ปีนะคะแสดงว่า
ขาย ตั้งอายุ10 กว่าขวบอ่ะ
โอ้แสดงว่าความอร่อย
ขายจะชามสองตังค์
ค่ะ ความอร่อยนี่คงทนถาวรแน่เลย
อืม อืม อืม
คุณผู้ชมคะพูดถึงความอร่อยนะคะ ต้องเป็นหน้าที่ของนิวค่ะว่าร้านของลุงจูเนี่ย
อืม ใช่
จะอร่อยจริงๆสมคำร่ำลือหรือเปล่านะคะแน่เริ่มจากชามนี้เลยน่ารับประทานมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ
อืม ฮะ เอา
อันนี้ค่ะเป็นกุ้งที่ลุงจูบอกนิวจะขอลองชิม
ฮะกุ้งทอดลอง
กุ้งแล้วก็น้ำซุปนะคะ
ลองชิมดู ถ้ามัน นั่นก็ เป็นไงเติมได้ป่ะเครื่องเติมมีไหม
อืม ก็คือว่า
อืม
ก๋วยเตี๋ยวลุงจูเนี่ย
อืม
จะมีการปรุ
อ่ะ
งมาให้ในชามอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่
ดังนั้นการกินเนี่ยอย่าเพิ่งเติมเลยให้ชิมก่อนว่ารสชาติถูกปากหรือยังแต่สำหรับนิวเนี่ยเติมมาเนี่ยถูกปากแล้วไม่ต้องเติมเพิ่มเลย
อ่า <laughs> ใช่
ร้านลุงจูนี่อร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชม ลุงจูคะแล้วอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวลุงจูเนี่ยเปิดทำการวันไหนบ้างแล้วก็เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดทุกวันเลยครับ
ค่ะ
ไม่มีหยุดนะ คือว่าเปิดตั้งแต่9 โมงถึง4 โมงเย็น
โอ้คุณผู้ชมคะถ้าเกิดอยากมาลิ้มรสความอร่อยของร้านก๋วยเตี๋ยวลุงจูนะคะเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง4โมงเย็น
อืม อืม
แล้วก็เดินทางมาไม่ยากเลยห่างจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีจันทบุรีเนี่ยแค่ไม่ถึง2กิโลเมตรค่ะก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะคุณผู้ชม
อืมอืม
มาริมรสได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ลุงจู
มา มาผ่านไข่วงมาตรงมาเลยแล้ว
ตรงมาเรื่อยๆเลยเจอแน่นอนค่ะร้าน
อืม แล้วมาอยู่ซ้ายมืออ่ะ
ซ้ายมือค่ะ
อืมซ้ายมือ
ยังไงวันนี้นะคะนิวก็ต้องขอขอบคุณลุงจูมากเลยที่มาแนะนำอาหารอร่อยๆเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรใส่ไข่วันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะลุงจู
อืม อืม ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะรายการสยามฟรีสไตล์นะคะหมดเวลาลงอีกแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับเทปหน้าเนี่ยนิวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแล้วก็ไปกินอาหารอร่อยๆที่ไหนติดตามชมได้กับรายการสยามฟรีสไตล์ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 15:30 น.ถึง 16 น.ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิวต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ